หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบนะครับ หนึ่งจุดเก้าหก อยู่ที่ หนึ่งหกสี่แปดจุดเจ็ดสาม ครับ
สามเจ็ด
อ้าว จุดสามเจ็ด ขอโทษครับ แล้วก็แนวรับจะเป็น หนึ่งหกสี่สอง แล้วก็กันนะครับ สี่สองจุดเก้าหก นะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปอีกก็จะเป็นแนวรับ หนึ่งหกสี่หก นะ ก็จะใกล้เคียงกับตัวนี้มัน แล้วก็กับตัวตัวที่มันอยู่ แล้วก็แนวต้านครับ หนึ่งหกห้าเจ็ดจุดสี่หนึ่ง พรุ่งนี้ก็เสี่ยงว่าโดยภาพรวมนะครับ เสี่ยงว่าเซ็ตจะติดลบลงไปอีกเหตุผล เพราะว่าดูตรงนี้ครับ ดูแท่งสีแดงตรงนี้ มันเป็นภูเขาไต่ลงนะก็น่าพิจารณาครับว่าใครที่ถือเก็บไว้ก็พยายามเข้าออกเร็วๆนะครับ ตัวที่หนึ่ง ยูเลกา ยูเรการาคา หนึ่งบาทห้าสตางค์วันนี้บวก สิบห้า สตางค์ครับทำสำหรับหุ้น หนึ่งบาทถือว่าบวกเยอะนะครับ เปิดตลาด เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ แล้วหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทห้าสตางค์ครับ เจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะนะครับตรงนี้ไปดูรายหนึ่งนาทีของยูเลกาจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บช่วงท้ายตลาดตรงนี้นะครับ เวลา สิบหกจุดสามเจ็ด นะ
ยูเรกาเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบและผลิตเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ครับ ถ้าทะลุ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ได้ จะเป็น หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะทะลุเหตุผลเพราะว่ามันมีเจ้าเก็บถือว่าน้อยนะครับ ตรงนี้ ก็น่าจะเสี่ยงพักตัวเหมือนกันนะ ยูเลกาครับ ตัวที่สอง เอ็น ซี แอล เดี๋ยวย่อนิดหนึ่ง เอ็น ซี แอล ราคา สี่บาทแปดสตางค์วันนี้ บวก สี่ สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสิบหก แล้วตกลงมาไซด์เวย์ครับ ต่ำสุดที่ สี่บาทสองสตางค์ไต่ขึ้นไปปิดที่ สี่บาทแปดสตางค์ครับ เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไซด์เวย์นะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่า มีแท่งเข้าเก็บ สองแท่งสลับกับขายออกนะครับแต่ว่า เอ็น ซี แอล มีข่าวนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ็น ซี แอล มีข่าวป้าไปร่วมร่วมทุนกับอะไรจากกับอะไรสักอย่างนะครับต้องอ่านด้วยความรวดเร็วครับก็ฝากเพื่อนหาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ
เอ็น ซี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์แนวต้าน สี่บาทสิบสาม สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ ตัวต่อไป ที จี Pro มาแล้ว ที จี Pro ราคา สามสิบเก้า สตางค์ครับ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์เปิดตลาดเช้า ยังไซด์เวย์นะแล้วเริ่มมาดันตัวขึ้นช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาครับไต่ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบเก้า สตางค์แล้วไม่ตกนะครับเจ้าเก็บถือว่าเยอะไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่า มีคนทยอยเข้าเก็บช่วงท้ายตลาดเป็นแท่งเขียวทุกนาทีนะครับก็ฝากพิจารณาครับ
ที จี โปร เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตและจำหน่ายสแตนเลส ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ สามสิบห้า สตางค์แนวต้าน สี่สิบสาม สตางค์ครับ ตัวต่อไป อีซัน อีซันราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับตกลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทหกสิบหก แล้วค่อยๆดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม ครับแล้วตกลงมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง ดูตรงคนเก็บตรงนี้นะทยอยเข้าเก็บนะ ก็ถือว่าเยอะครับไปดูรายหนึ่งนาที กลายเป็นว่ามีคนเข้าเก็บน้อยตรงนี้นะครับมีคนเข้าเก็บน้อย ก็ฝากพิจารณาว่าจะไปยังไงต่อครับ
อีซันเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสีอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ครับแนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์วันนี้ฝนตกนะครับอาจจะมีเสียงซ่าๆตัวต่อไป เอส แอล พี หุ้นสีเหมือนกัน เอส แอล พี ราคา หนึ่งบาทสิบ สตางค์วันนี้บวก สิบสาม สตางค์ครับถือว่าบวกเยอะนะ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ แล้วดันขึ้นไปครับตกลงมาข้างล่าง หนึ่งบาทสาม สตางค์ แล้วดันขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ครับดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งสุดท้ายเข้าเก็บ ถือว่าเป็นแท่งใหญ่
เอส แอล พี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับผลิตฉลากสินค้าและงานพิมพ์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ หนึ่งบาทสามสตางค์แนวต้านหนึ่งบาทสิบแปดสตางค์ครับก็ฝากพิจารณาครับสำหรับ เอส แอล พี จะมาควบคู่กันกับ Color แล้วก็สาลี่นะเพราะว่าบริษัทเดียวกันครับ ตัวต่อไป มีตา มีตาราคาเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ครับวันนี้บวกสิบสามสตางค์ เปิดตลาดยัง sideway ครับเริ่มมาดันตัวช่วงเที่ยงนะครับดันขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดสิบเอ็ดสตางค์แล้วไม่ตกเจ้าเก็บตรงนี้ รายแท่งละห้านาทีนะสิบห้านาทีนะครับไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าแล้ว ทยอยขายออกตรงนี้แล้วแท่งสุดท้าย สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ด ถือว่าเป็นแท่งเยอะครับ
มีตาเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับวิศวกรรมประกอบอาคาร งานระบบวิศวกรรมไฟฟ้า ระบบสื่อสาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับหกสิบสี่สตางค์ครับแนวต้านเจ็ดสิบสามสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นแนวต้านใหม่เจ็ดสิบแปดสตางค์ ตัวต่อไป เอส ดี ซี เอส ดี ซี ราคาแปดสิบเจ็ดสตางค์วันนี้บวกเก้าสตางค์ครับ เปิดตลาดยัง sideway นะเริ่มมาเดินตัวช่วง Open to ครับตลาดรอบบ่ายดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่แปดสิบเจ็ดสตางค์แล้วไม่ตกเจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าเยอะ แต่ว่า เอส ดี ซี ตามที่คุยในกลุ่มไลน์ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ สังเกตดูตรงนี้สังเกตดูตรงนี้นะครับทุกครั้งที่เขาขึ้นไปสุด แล้วเขาจะทิ้งไส้ลงมาทิ้งไส้ลงมาก็คือพักตัวลงมานะครับถึงจะเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงแต่ทุกครั้งที่ขึ้นไปเขาจะทิ้งตัวลงมาแต่แท่งสุดท้ายนี่ขึ้นไปแต่ยังไม่ลงเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีสิทธิ์ว่าประวัติเดิมของเขา ขึ้นไปสุดแล้วทิ้งไส้ครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีคนทยอยเข้าเก็บนะ
เอส ดี ซี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับดิจิทัลและดิจิทัล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับแปดสิบสามสตางค์แนวต้านเก้าสิบสี่สตางค์ครับ ตัวต่อไป มอ มอราคาหนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์วันนี้บวกห้าสตางค์ครับเปิดตลาดยังถือว่า sideway up down นะ แล้วเริ่มมาดันตัวช่วง ตรงนี้ยัง down อยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสามนะตรงนี้นะช่วงบ่ายบ่ายสี่บ่ายบ่ายสองสี่สิบห้าแล้วดันขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทสี่สิบเก้าครับลงมาปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบแปดเจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะแต่ว่ามอเหมือนจะหลุด cash balance ในสัปดาห์นี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หนูจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่
วันศุกร์ป่ะ
เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าเจ็ดหรือเก้าประมาณนี้
อ่า ต้องต้องฝากเพื่อนไปหาดูนะ อยู่ในอยู่ใน list ไอ้ หุ้นที่จะหลุด cash balance เราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
มอเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
พ่อให้พ่อให้ดูรายหนึ่งนาทีหรือยัง ยัง
อย่าง
อ่ารายหนึ่งนาทีตรงนี้นะครับมีแท่งสุดท้ายเข้าเก็บนะ
เนี่ย
แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ครับแนวต้านหนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ถ้าทะลุหนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดได้เป็นแนวเป็นออทามายครับก็คือไม่มีแนวต้าน ตัวต่อไปมาอีกแล้ว U U ราคาหนึ่งบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับวันนี้บวกสิบเก้าสตางค์ เปิดตลาดก็ดันตัวขึ้นเลยครับตรงไหนล่ะตรงนี้ครับดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามแล้ว สะสมครับ มาหล่นปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะแล้วฟันโฟรายสิบห้านาทีจะเป็นขาลงอาจจะย่อก่อนนะครับอยู่เพราะว่าติด cash balance ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ครับรายหนึ่งนาที มีคนเข้าเก็บนะครับแล้วไต่ขึ้นมาตรงนี้เจ้าไต่ตรงนี้ถือว่า อาจจะขึ้นไปพอให้เพื่อนได้ซื้อหรือว่าได้ขายสักประมาณล็อตสองล็อตนะ
ยูเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลายด้าน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับหนึ่งบาทหกสิบเอ็ดสตางค์แนวต้านหนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ครับ ตัวต่อไป ไอ ที ดี ไอ ที ดี ราคาสองบาทห้าสิบสองสตางค์วันนี้บวกสิบสี่สตางค์ครับเปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับดันตัวขึ้นไปสูงสุดสองบาทห้าสิบสอง ตรงนี้แหละครับแล้วไซด์เวย์สะสมแล้วปิดที่สองบาทห้าสิบสองนี้แหละดูเจ้าเขาเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วดูตรงนี้ครับทุกครั้งที่ ไอ ที ดี ขึ้นไปนะขึ้นไปนี่คือขึ้นยังไม่สุดล็อตนะน่าจะขึ้นได้อีกนะครับขึ้นได้อีกแล้วทิ้งไส้ลงมาก็คือขึ้นไปแล้วลงมาพักก่อนจะก่อนจะดันตัวขึ้นนะต้องฝากเพื่อนดูสังเกตด้วยนะครับรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีคนเข้าเก็บตรงนี้นะ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับ
ไอทีดี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับ ก่อสร้างและรับเหมาก่อสร้างครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับสองบาทสี่สิบห้าสตางค์ครับแนวต้านสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นสองบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์อันนี้คือหุ้นสิบตัวที่เราสแกนเจอนะครับต่อไปอีกสามตัวเป็นหุ้นชนเพดาน ตัวที่หนึ่ง พี พี เอส พี พี เอส ราคา เจ็ดสิบสอง สตางค์วันนี้บวก สิบหก สตางค์ครับ เปิดตลาดยังไซด์เวย์นะ เริ่มมาดันตัวช่วง สิบห้านาฬิกาครับ สี่สิบห้า นาทีนะ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบสอง สตางค์ก็คือชนเพดานดูเจ้าเก็บตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นไปต่อนะครับ ดูรายหนึ่งนาทีไม่ดู เพราะว่าเป็นหุ้นชนเพดานครับ
พี พี เอส เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับก่อสร้างอาคารและงานก่อสร้างระบบสาธาสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ หกสิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน all time high ก็คือไม่มีแนวต้านครับ แล้ว พี พี เอส เกิดเปิด
เปิดแก็ปใหม่ไปที่ เก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ
อ่าเปิดแก้มใหม่ไปที่ เก้าสิบสาม สตางค์ครับ พี พี เอส นะ ตะกี้พ่อพูดผิดเป็น พี พี ที ป่ะ พี พี เอส นะครับโอเค
พีพีเอส
ตัวต่อไป T ครับ ชนเพดานเหมือนกัน วันนี้ สิบเก้า สตางค์ครับ วันนี้บวก สี่ สตางค์ แล้วติด cash balance ด้วย เป็น เป็น ที สอง ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ เป็นเครื่องหมาย ที สอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะหลุด cash balance วันที่เท่าไหร่
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ
อ่า เห็นไหมล่ะ มันต้องดูช่วยกันนะ
ทีเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างครบวงจร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ สิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน all time high ก็คือไม่มีแนวต้าน
ทีเปิดแก็ปใหม่ไว้ที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ก็คือขยายเพดานไปที่ขยาย ceiling นะครับ ไปที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ครับ จากเดิมที่ ceiling เป็น สิบเก้า สตางค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ตัวสุดท้ายของหุ้นชนเพดานครับ น่าสนใจตัวนี้ ฝากไปดูข่าวด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีข่าวด้วย แล้วก็วันนี้ชนเพดานด้วย ก็พรุ่งนี้ก็เลยน่าสนใจนะ ที อาร์ ซี ครับ ที อาร์ ซี เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปช่วงบ่ายตลาด Open to ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบ สตางค์ครับ แล้วไม่ตกนะ ชนเพดานครับ
ที อาร์ ซี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างในงานวางระบบท่อ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ สิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน all time high ก็คือไม่มีแนวต้านครับ
ที อาร์ ซี เปิดแก็ปใหม่ไปที่ ยี่สิบหก สตางค์
ยี่สิบหก สตางค์นะ
ค่ะ
ขยาย ceiling เนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นหุ้นมีข่าวนะ แต่ว่าไม่ติดสแกนนะครับ ฝากเพื่อนดูครับ โชว์ ราคา แปดสิบหก สตางค์ครับ วันนี้บวก แปด สตางค์ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้แล้วดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดสิบหก ไม่ตกนะครับ ถือว่า สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับเป็นหุ้น Big Lot หุ้น Big Lot ก็คือ U ไม่ใช่ U slash P เป็น U P หรือว่า U จุด P นะครับ เป็นหุ้นปุริมสิทธิ์ของหุ้น U City นะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาหนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์ครับ วันนี้บวกห้าสตางค์แต่ว่าติด cash balance ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
มีบิ๊กล็อตเข้าจำนวน สองหมื่น ล้านหุ้น
สองหมื่นล้านหุ้นนะครับโอ้รายละเอียดไปหาดูเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆครับ ฝากทำการบ้านด้วยนะ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant อยู่ไหน อ่า อยู่นี่ครับ ติดสแกนห้าตัวครับ แต่ว่ากลุ่มที่ติดสแกน กลุ่ม ที ซี ซี เนี่ยให้เพื่อนระวังให้ดีด้วยนะครับ ให้เพื่อนฝากสังเกตระวังอาการให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าบวกมาสามวันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ไปดูข่าวไปดูขาดีๆนะครับ ตัวที่หนึ่ง ที ซี ซี Warrant ห้า ครับ วันนี้ หกสิบเอ็ด สตางค์ครับ บวก สิบ สตางค์วันนี้ เปิดตลาดก็ดันขึ้นไปเลย สูงสุดที่ หกสิบสาม สตางค์ แล้ว sideway มาปิดที่ หกสิบเอ็ด สตางค์ครับ fund flow เป็นขาลงแล้วมาปิดเขียวสุดท้ายเจ้าตรงนี้ถือว่าไม่เยอะครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ ดันขึ้นไปนะครับ ตรงนี้สีแดงดันขึ้นไปนะ โอ้น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าก็ฝากระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเขามาสามวันแล้ว แนวรับ ห้าสิบห้า สตางค์แนวต้าน หกสิบสาม สตางค์ครับ ถ้าทะลุ หกสิบสาม สตางค์ได้เป็น all time high ตัวต่อไป วี แอล Warrant หนึ่ง ราคา หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ครับ สิบสอง สตางค์นะ วันนี้บวก สาม สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ ตกลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์แล้วค่อยๆทยอยสะสมดันขึ้นไปครับ เจ้าไม่เยอะแต่ว่าขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์แล้วไม่ตกนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งสุดท้ายเข้าเก็บที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปด ครับ ไต่ขึ้นตรงนี้ก็น่าสนใจครับ วี แอล ฝากไปดูแม่ด้วยนะ แนวรับ ลูกผู้ช่วยพ่อหน่อย
แนวรับ หนึ่งบาท
แปด
แปดสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์
ขอบคุณครับ ตัวต่อไป ที ซี ซี Warrant สาม วันนี้ สิบ สามสิบเจ็ด สตางค์ครับ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ เปิดตลาดดันตัวขึ้นไปเลยครับ ที่ สามสิบเก้า สตางค์ แล้วตกลงมาปิดที่ สามสิบเจ็ด สตางค์ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีสองแท่งใหญ่เข้าเก็บนะครับ แล้วไต่ขึ้นตรงนี้ด้วย เจ้าไต่ขึ้นเก็บนะ เวลา สิบหก สามสิบเจ็ด ครับ แนวรับ
แนวรับ สามสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สามสิบเก้า สตางค์
สามสิบเก้า สตางค์ครับ ต่อไปติดทั้งแม่ทั้งลูกครับ ที จี Pro Warrant สาม ราคาหนึ่งราคา สิบเก้า สตางค์วันนี้บวก สาม สตางค์ครับ เปิดตลาดยัง sideway นะ แล้วเริ่มมาดันตัวช่วงนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ดันขึ้นไป สูงสุดที่ สิบเก้า สตางค์ดูเจ้าเก็บครับ ไต่ขึ้นเป็นภูเขานะ แล้วแท่งตรงนี้ถือว่าเขียวหมดนะ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีคนขายออกแล้วมีคนเก็บถือว่าน้อยนะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ ที จี Pro
ที จี โปร แนวรับ สิบห้า สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบสี่ สตางค์
ตัวสุดท้ายของหุ้น
วอร์แรนต์
Warrant ครับ ที ซี ซี Warrant สี่ ราคา สามสิบเอ็ด สตางค์ครับ วันนี้บวก สาม สตางค์เปิดตลาดดันขึ้นไปเลยครับที่ สามสิบสาม สตางค์แล้วตกลงมาปิดที่ สามสิบเอ็ด สตางค์เจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะภาพรวมของ ที ซี ซี ผมก็ยังเสี่ยงนะครับ ดูรายหนึ่งนาทีมีแท่งเข้าเก็บนะ
ที ซี ซี วอร์แรนต์ สี่ แนวรับ ยี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน สามสิบสาม สตางค์ค่ะ
ถ้าทะลุ สามสิบสาม ได้จะเป็น
All Time High
all time high แล้วก็มีหุ้นติด cash balance หนึ่งตัวก็คืออะไรครับ
เอ เจ เอค่ะ
ที หนึ่ง เอ เจ เอ นะ แล้วก็ ที สอง
ที สอง มี S Tower S Tower
จะหลุด cash balance วันที่เท่าไหร่
เอ เจ เอ จะหลุด Cash Balance วันที่ สิบห้า ตุลาคม
โอเค ที สอง มีกี่ตัว
ที สอง มี สาม ตัวค่ะ
ก็คือ
S Tower S Tower Warrant สาม แล้วก็ T ค่ะ จะหลุด Cash Balance วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ แล้วก็มี บี เอส เอ็ม ด้วย จะหลุด Cash Balance วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ
บีเอส เอ็ม จะเข้ามา ที สอง เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีข่าวอีกอะไรอีกไหมครับ
พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าเข้าใหม่ด้วย
ครับ
ชื่อว่า
ชื่อ
ที ไอ พี เอช
ส่วนข้อมูลให้เพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ ที ไอ พี เอช นะครับ มีค่าพา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ค่าพานะ ส่วนตัวหุ้นราคาเท่าไหร่เพื่อนฝากหาข้อมูลครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วง เปิดตลาด สิบ นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อและค่า เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็เราเปิดเปิดรับสมัครเพื่อนเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ยินดีกับเพื่อนๆหลายท่านที่ได้ค่าขนมค่าอาหารแล้วก็มีบางคนได้ได้ถึงแสนก็มีนะ
ใช่
ครับ ก็โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ